สวัสดีครับ วันนี้เรา มาเจอกันอีกในเรื่องของ ทฤษฎีแพทย์จีนกับหมอขาน วันนี้ก็จะมีเรื่องสำคัญ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเส้นลมปราณครับ เส้นลมปราณในแพทย์จีนมีความสำคัญ อย่างยิ่งนะครับเป็นจุดเด่นเลยก็ว่าได้นะครับ ในเส้นลมปราณเนี่ยมีด้วยกัน มีเส้นหลักอยู่สิบสองเส้นเส้นพิเศษแปด แล้วก็เส้น ย่อยแขนงเป็นสิบห้าเส้นนะครับมีสามตอนใหญ่ๆนะครับเป็นลักษณะของเส้น อันนี้บทบาทหน้าที่ของเส้นลมปราณเนี่ยเราเราได้แบ่งออกเป็น สาม สามหมวดนะครับ เพื่อความเข้าใจ และรัดกุมมากขึ้นนะครับหมวดที่หนึ่งว่าด้วยเกี่ยวกับน่าจะเป็นเรื่องของ กายวิภาคหรือสรีระวิทยา การทำหน้าที่ของเส้นลมปราณนะครับ การทำหน้าที่ของเส้นลมปราณคือให้เป็นทางไหลเวียนของชี่และเลือดนะครับ ให้ไหลไปสู่ ไปบำรุงเลี้ยงอวัยวะ อ่างฟู่นะครับ อ่างมีห้าฟู่มีหกนะครับรวมเนื้อเยื่อและก็เส้นประสาทต่างๆทั่วร่างกายนะครับ อย่างในการปักเข็มนะครับปักเข็มก็จะ เป็นการปักบนส่วนต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นตอนบนตอนกลางตอนล่าง ทั้งหมดเนี่ย มีความเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ทำให้ชี่นั้นไหลเวียน ไปทั่วร่างกายโดยเฉพาะเลี้ยงที่อวัยวะอ่างฟู่นะครับ ประเด็นที่สองก็คือเรื่องพยาธิวิทยา เส้นลมปราณในเกี่ยวข้องกับพยาธิวิทยานะครับเส้นลมปราณจะเป็นประตู เข้า และออกนะครับ เข้าสู่ภายในนะครับ เข้าออกได้นะครับทางทาง ทางเส้นลมปราณนะครับ มีคำกล่าวว่าเมื่อพยาธิ เมื่อพยาธิหรือโรคนะครับเข้าสู่ผิวหนัง ทางผิวหนังขุมขนก็จะเปิดเข้าสู่เส้นลมปราณได้นะครับเคลื่อนเข้าสู่ภายในสู่อวัยวะสำคัญคือว่าภายในอังฟู่ นะครับ อวัยวะอังฟู่ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงการต้านการต่อสู้กันระหว่างเชื้อโรคกับกับร่างกายนะครับก็จะปรากฏ การเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ย ก็จะปรากฏให้เราได้ทราบได้เห็นทางผิวหนัง โดยเฉพาะตามแนวเส้นลมปราณต่างๆนะครับ หมวดที่สาม เรื่องการวินิจฉัยโรคนะครับเส้นลมปราณช่วยให้เราในการวินิจฉัยโรคเส้นลมปราณจะทำงานโดยเฉพาะคู่กับอังฟู่อวัยวะอังฟู่จะสะท้อน พยาธิสภาพเนี่ยออกมาทางชั้นผิวหนัง จึงทำให้เราสามารถวินิจฉัยได้ถึงการทำงานของอังฟู่ว่ามีความบกพร่องอย่างไรนะครับ หมวดที่สี่เรื่องการบำบัด เส้นลมปราณก็ใช้ในชี้เป็นแนวทางให้เราได้มีการบำบัดได้นะครับโดยการเราจะต้องเลือกใช้สมุนไพรแล้วก็ สมุนไพรที่มีคุณภาพที่เกี่ยวข้องกับอวัยวะอ่างฟู่และเส้นต่างๆ นอกจากสมุนไพรแล้วรวมทั้งการปักเข็ม ก็ใช้ผสมผสานกันไปคู่กับสมุนไพรนะครับโดยเฉพาะ ปักตามแนวจุดนะครับชั้นผิวหนัง ชั้นผิวหนังนั้นจะเป็นต้องรับความรู้สึกนะครับถ้าไม่มีความรู้สึกเนี่ย ก็จะทำให้เรารักษานั้นไม่ได้ผล อันนี้ก็เป็นความสำคัญและบทบาทของเส้นลมปราณที่เราจะต้องพึงเข้าใจและศึกษาและฝึกปฏิบัติให้ให้ได้อย่างถ่องแท้นะครับสำหรับเรื่องลมปราณก็เราย่อๆไว้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ